อย่า ไม่เอาถูกใช่ไหม
โอ้ยอยู่ข้าว
ให้ถือก่อนไหมถุง
จะตามล่าหา
อุ้ยพี่มาไม่ทันอ่ะพี่ขออีกที เอามาหิดถุงห้อยข้างหลัง ช่วยเอาถุงขึ้นสูงนิดนึงลูก
เออ ไอ้นี่ท่าหวงถุงนะ
เดี๋ยวนะต้องเอามุมนี้จะได้ไม่เก็บถุง
เอาคืนกลับมาก่อนไหม
เออ
เดี๋ยวไปแขวนหูเมื่อกี้ได้ข่าวน้องลาแล้ว
ท่าของรักของหวง
แหมของกินได้อย่างตลอด
เอาเหรอ
ไหนวะ ทำหน้าดิ
กี้โบไต่โอ๊ก
ไป
อะไรนะ
ขี้โมจะตาย ขี้โมตาย
หูแดง
เออทำไมไม่หู
เหรอ
ขอความกรุณาลอง
เขินอะไรเนี่ย
ก็วันนี้ไบร์ทมีความสุขตั้งแต่เช้าเย็นมาเย็นเลิก
ไม่ครับลองกางเกงให้กันนะ
ที่หลังจอดรถใกล้ๆกันได้ปะ ที่บ้านคู่อ่ะพี่ลำบาก
ไปจอดนู้น
ก็เนทมาก่อนนะ
เนทผิดเนทต้องจอดนี่
ทีหลังไบร์ทเคลียร์กันก่อนเข้ามาได้ปะล่ะ ที่บ้านคู่อ่ะพี่ลำบาก
ทำไมพี่สีเพิ่งจะมา สีนะเมื่อกี้
อยู่ตรงกลาง
ไม่ได้จ้า
ซ้อมเพลงที่ไหนไปหาเพลง เหนื่อย
ป่านนี้แล้ว50แล้ว
ผมไม่ออกมา
ลงทะเบียนยังไง ลงทะเบียนเรียนยัง
ยังวันที่3มันเป็นวันแรกไงไม่รีบต้องวันสุดท้าย
อย่าลืมนะอย่าลืมไปดูเช็คนะ
เออ
ร้องพร้อมมาก
ได้เพลงแล้วใช่ไหม
ลองแกรงสมิธ
ไบร์ทขอให้คนเต็มฮอนะ ไบร์ท